สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์การเริ่มเปิดร้านในแอปพลิเคชัน 1 วันค่ะ เราเลือกเปิดร้านในแอป grabfood นะคะ เราจะมาลองดูว่าถ้าเราไม่เคยเปิดมาก่อน ไม่มีหน้าร้านไม่มีอะไรเลย จะขายของออนไลน์แบบ Delivery แบบนี้ได้หรือเปล่า เรามีแพลตฟอร์มอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะลองทำดูนะคะ เราได้ทำการสมัครเปิดร้านกับแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาในการลงทะเบียนเซ็นสัญญา นู่นนี่นั่น ทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell เรียบร้อยแล้วก็คือใช้เวลาประมาณ 4 วันค่ะ แล้ววันนี้วันที่ 24 นะคะ ที่ถ่ายทำอยู่ตรงนี้ก็คือจะมาถ่ายให้ดูว่าวันแรกมีออเดอร์ไหม จะ น่าทำต่อจะรอดหรือไม่มารอชมดูเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเปิดหลังบ้านของเราให้ดูก่อนว่าเปิดออเดอร์ลงไปในแอปพลิเคชันร้านของเราเนี่ย มีเมนูอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่สินค้ามีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูนะคะปังก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดร้านรับออเดอร์ได้ เราก็ต้องมาเช็คความพร้อมของตัวเราเองก่อนว่า ร้านเนี่ยมีของครบไหม พร้อมที่จะทำออเดอร์หรือเปล่า ร้านของเรานะคะ ก็จะมีเมนูส้มตำยำ แล้วก็มีพวกข้าวเหนียวข้าวสวยพวกนี้ค่ะ มีปีกไก่ทอด ก็ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะ ลองทำดูครั้งแรก ไม่รู้จะมีออเดอร์ไหมก็ลองทำดูครั้งแรก ทุกคนมีครั้งแรกเสมอค่ะ ถ้าเราไม่กล้าลงมือทำในครั้งแรก เราจะไปต่อครั้งต่อไปได้ยังไง ชิปะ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 รอดูค่ะทุกคนว่าวันนี้จะมีออเดอร์หรือเปล่า ตอนนี้โบได้ทำการเปิดร้านไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีคนสนใจอาหารของเราเขาก็จะกดสั่งแล้วก็จะมีออเดอร์เข้ามานะคะ มารอดูกันว่าออเดอร์แรกของวันแรกจะมาตอนกี่โมง เราเพิ่งเปิดร้านไปตอนประมาณ5โมงเย็นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะทุ่มกว่าๆนะคะ มารอดูว่าจนถึง5ทุ่มของวันแรกวันนี้ จะมีออเดอร์ไหม ลุ้นมาก ตอนนี้ก็ประมาณจะ2ทุ่มแล้ว ก็ยังไม่มีออเดอร์เลยนะคะ แล้วก็รอไปอีกจนถึง5ทุ่มแล้วกัน เพราะว่าเราตั้งเปิดร้านไว้ถึง5ทุ่มนะคะ มารอดูกันว่าวันนี้วันแรกที่เปิดรับออเดอร์ในแอปพลิเคชัน grabfood จะมีออเดอร์เข้าหรือเปล่านะคะ
โอ้โห
คิดว่าวันนี้เราจะมีออเดอร์ไหม
คิดยังไง
คิดก็ตอบ
มีคิดอีกเหรอ
อาจจะดึกๆไง ใครจะไปรู้ร้านเราปิด5ทุ่มนะ ก็ต้องรอดู
ก็รอดู แต่ถ้าเกิด5 ทุ่มแล้วกู ไม่รู้ว่ากูว่าจะเป็น3 ทุ่มแล้ว
ไม่ อันนี้ก็คือเป็นเคสกรณีศึกษาเลยนะคะทุกคน คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยที่ไม่ใช่ร้านเด่นร้านดังอาหารในแอป grabfood ได้หรือเปล่า จะมีออเดอร์ไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน เราก็ยังไม่มีออเดอร์เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วนะคะ ปิดร้านในแอปพลิเคชันแล้ว วันนี้สรุปไม่มีออเดอร์ค่ะ